สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทานอาหารกันที่ตาวีฟาร์มนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ลูกค้าแน่นร้านเลยนะคะด้าจึงขอใช้คลิปเดิมที่เคยถ่ายเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งถ้าใครจะมาทานอาหารที่ตาวีฟาร์มนะคะ ให้จองเข้ามาที่เพจ Facebook ล่วงหน้าก่อนนะคะ และก็วันนี้ก็ได้เป็นโต๊ะเดิมนะคะ อยู่ชั้นบนนะคะ และทริปนี้เราก็มากับแก๊งแดกไอดอลนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาตาวีฟาร์มอีกรอบนะคะ สำหรับแก๊งนี้นะคะ นี่
จะเข้ามา
อากาศดีดีวันนี้ ลมเย็นสบาย วันนี้มีอีกสอง มีอีกบ้านหนึ่งนะคะ มาเพิ่มนี่บ้านนี้เลย
ซอสพิซซ่า
วิวคือดีมาก วันนี้เราจะกินอะไร เราสปาเกตตี้
ขนมปังผักเคียว
วันนี้นะคะ
ชี วันนี้
โอ้ซุปนี้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นๆ แต่ถ้าแดดออกก็จะร้อนนิดนึง นะคะ
มาดูเมนูกันนะคะ จริงๆแล้วเมนูทุกๆเมนูของที่ตาวีฟาร์มนะคะดาด้าบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นเมนูที่ไม่ใช้ผงชูรสเลยนะคะ และเราได้ทานผักสดๆ เป็นผักออร์แกนิกด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าราคาแล้วก็ ปริมาณอาหารแล้วก็รสชาตินี่คือแบบเอาตรงก็คือคุ้มเกินราคามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือวัตถุดิบที่ใช้ก็คือดีมากๆเลย เพราะว่า มันไม่มีความที่แบบว่าถ้าเกิดเป็นตัวหมี่ชะอมใช่ไหมด้าไม่ได้รู้สึกถึงความที่แบบว่ามันเลี่ยนน้ำมันเลยนะคะทุกคนก็ จากที่แบบได้ไปทานนะคะ จากที่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบทานอาหารอะไรแบบนี้เลยนะคะ แบบที่แบบเน้นผักอย่างเงี้ย ก็แบบทานแล้วรู้สึกว่าเออรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็แบบแตกต่างจากที่เคยทานมานะคะ โดยเฉพาะไอ้ตัวซีซ่าสลัดนะคะ คือเอาตรงคนที่ไม่กินผักจะไม่ค่อยทานใช่ไหมคะ แต่นี่คือแบบคนที่ไม่ทานผักก็ทานได้ค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมานะคะ ก็อยากให้ลองหลากหลายเมนูเนาะ เพราะว่าแต่ละเมนูเขาก็รสชาติแตกต่างกันนะคะ แต่ที่สำคัญคืออร่อยทุกเมนูเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำสกัดเย็น คือมันจะมีทั้งหมดสี่สีเนาะ เอาง่ายๆที่เรียกกันก็คือสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอร่อยทุกสีนะคะ ทานง่ายจริงๆค่ะ
สีคือสีเหลืองไม่เผ็ดแต่หอมชื่นใจ ทั้งหมดเนี่ยสี่แก้วเนี่ยใช้ผักผลไม้แต่ละแก้วเนี่ยครึ่งกิโลเลยค่อยๆบิดช้าๆเพราะเอนไซม์หมายถึงวิตามินเนี่ยมันไม่โดนทำลายนะฮะ สดๆเลยนะครับ ก็จะมีสีสีทานง่ายทุกตัวนะครับคนที่ชอบสีอะไรนะเดี๋ยวผมจะถามก่อนนะครับ ยาวก็สวยนะ
ค่ะ
ให้มันยาว
โอเคค่ะ
ๆลองวางเรียงแถวดิ
ขอบคุณค่ะ
และก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเมนูอาหารที่เป็นภาพที่ให้เราเห็นน่ะ กับเมนูที่เป็นจานมาเสิร์ฟเนี่ย ตรงปกจริงๆค่ะ ไม่จกตานะคะ โดยเฉพาะซีซ่าสลัดนี่คือถ้วยใหญ่มากนะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ พาสต้าหมึกดำนะคะ เห็นในรูปแบบนั้นนี่ค่ะ ของจริงคือ อือหือ คือมันจะเป๊ะไปไหนนะคะ คือแบบเป๊ะเวอร์นะคะ แล้วก็รสชาติคือแบบรสชาติดีมาก อันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ ที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ในทุกๆเมนูนะคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ ซุปฟักทองนะคะ เป็นนางเอกของประจำแก๊งเรานะคะ คือมาทุกครั้งก็คือต้องสั่งนะคะ และนี่ยำทูน่าก็คือแบบรสชาติกลมกล่อมนะคะ มีความแบบเผ็ดๆ แต่ว่าไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดจนเกินไปนะคะ กำลังดีเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
สมาชิก ฮัลโหล วันนี้มา สิบเอ็ด ที่ แล้วก็ สิบสอง อยู่ในนี้ค่ะ ไขมันนะ <laughs> รูปแค่เนี้ย อีกหนึ่งเมนูนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ขอให้ดูความฉ่ำหน่อยขอนี้นะคะ นี่ดูสิทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ
เมนูนี้นะคะ พาสต้าฟูชิลี่เพสโต้นะคะ กุ้งสดเนาะ ก็จะมีความเด้งของเส้นนะคะ
ทานมากแล้วก็ตัวนี้เป็น
แล้วก็แบบมีความกลมกล่อมของรสชาตินะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ขนมปังผักเคลชีสนะคะ
ขนมปัง
มีความแบบ
หน้าตา
ชีสยืดๆเลยนะคะ คือฟินสุดๆเลยนะคะทุกคน
เย็นไป อ้าวยำทูน่าหายไปไหน
และก็มาถึงเมนูพระเอกของที่นี่นะคะ มีชะอมกุ้งสดนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าใครมาที่ตาวีฟาร์มนะคะ ถ้าไม่สั่งจานนี้คือพลาดมากนะคะ
มี
วันนี้แก๊งเราทานไปสี่จานจุกๆค่ะ
น่าทานมากเลยแบบ
สำหรับคลิปนี้นะคะดาด้าก็ขอรีวิวเป็นแค่ในส่วนของอาหารนะคะ เพราะว่าดาด้าเคยทำคลิปรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศของที่ร้านนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่จะมาทานอาหารที่ตาวีฟาร์มนะคะ อย่าลืมโทรมาจองหรือว่าทักจองในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ร้านหยุดทุกวันพุธนะคะ บ๊ายบายค่ะ